เสานี่ความสูงยี่สิบสอง
สูงสูงมาก สี่สิบกว่าต้นนี่ ฝังลึกจริงไหมครับนี่
ฝังลึกเนี่ยตัวฐานในสามเมตรครับ แน่นอน
ครับ
เฮ้ยกองเขา แทงหน่อยได้อย่างแทงให้มันแทง หดด้วย หดด้วยปัดด้วย หดด้วยปัดด้วย คือตอนนี้นะถ้าถ้าตัวระบบจำหน่ายตัวนี้แล้วเสร็จแล้วเนี่ย จะเพิ่มความเชื่อมั่นกับระบบไฟฟ้าในเมื่อมี การดับของกระแสไฟฟ้าสามารถที่จ่ายทดแทนได้ จากด้านหนึ่งอีกด้านหนึ่ง คือสามารถเป็นเขาเรียกว่าเป็นเป็น network ของระบบไฟฟ้า
ขนาดเท่าไหร่เนี่ยจากไหนไปไหนครับเนี่ย
เป็นของระบบสายส่งหนึ่งร้อยสิบห้า เค วี ระหว่างสถานีต่อสถานี ระหว่างไฟด้วยนะครับในช่วงนี้คืออยู่ในระหว่างการก่อสร้างเนี่ยทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ก็จะ รีบเร่งปฏิบัติงานให้แล้วเสร็จแล้วก็ให้มีความปลอดภัยแก่ผู้ใช้รถใช้ถนน ทุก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 ท่านครับ
ก็ระมัดระวังด้วยเนาะถ้าเกิด
ก็ ก็ในช่วงนี้ก็อยู่ในระหว่างการก่อสร้างก็ขอให้ประชาชน <laughs> อยู่ในความระมัดระวังนิดนึงครับผมแต่ก็ทำป้ายจราจรแล้วก็ป้าย ในระหว่างการก่อสร้างตลอดตลอดแนวครับ ครับผม